แฮงถือบ่หลายเนาะ
ค่ะ
แนวอยู่คนเดียวบ่มีผู้ใดหาเงินให้เนาะก็ซื้อเท่าละ
โอ้ก็สิซื้อเฮาก็ค่อย
ถือเท่าละ 100เท่าละ50 บาทจังซี่ล่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าได้ นั่งเลี้ยงชีพเฮาไปเนาะ
แม่นเลี้ยงชีพไป
ก็ถือว่าเทวดาเพิ่นซอยคักอยู่เด้นี่
ซอยอีหลี
เทวดาหรือย่าก็
อัน
ผู้มาซอยนี่
ผู้มาซอยก็จักว่าหยังอยู่ในภูมิในหันล่ะเพิ่นหังมา
โอ้อยู่ในบริเวณบ้านนั่นล่ะแม่นบ่ค่ะ
แม่นในบริเวณบ้าน
อันนี้ภูมิบ้านบอกเลยแม่นบ่
ภูมิบ้านบอก
ค่ะ อืม
ถือดี
ค่ะ
ถือสู้งวดวันเถาะ
เพิ่นเหลือโตน
อืม
เพิ่นเลี้ยโตนอยู่ผู้เดียวกำผากำพ้อยเนาะ
ซื่อๆดอกเก้เจ้า
โอ
เพิ่นเลย้ให้อยากให้ถือ
อาจสิแม่นเนาะค่ะ
โอ้ยก็จะมามืดคักมืดแน่แท้
ให้ได้
อ้าว FC แฟนช่องผู้ใดอยากมา
จ้ะนั่นละฟันเข้าไปโลดเด้อผู้ใดมีเท่าใดก็ซื้อ
อ่า เยี่ยมมายาม
เจ้ เดเอานั่นมาถือให้จักบาทแน่นั่นน่ะ
ซื้อเอา ผู้มีทุนก็ให้ว่าอัดให้หนักเลยเนาะ
นั่น
แม่น
เอา ใช้ตัวใดแท้ๆก็
เนี่ยละ964
เน้นเน้น
64
อืม
ซื้อเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
เน้น 64แม่นบ่
64ไปกลับน้ำเด้อ
เออใคร
ค่ะ
นั่นละ
เอา
บ่มีเงินเอานอสสารตูดใส่เลยบ่แม่
อันนั่นก็แล้วแต่เด้อค่ะเด้อพากันซื้อเอาโลด
อ่า ค่ะ เดี๋ยวสิทวนเลขให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ของแม่หาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ วันที่1กรกฎาคม68เนาะค่ะ964 64 96 94นะคะ
นั่นแหละซื้อเอา
ตูดนอสอสามใส่เลยพี่น้องค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นกับบ่มีผู้ใดเก่งเกินเลขเนาะค่ะใส่วิจารณ
งานแม่น ซื้อเอาเด้
ญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
อพี่น้องเอ้ยแป๊บนึงจ้ะ
มักจัดขัดผ่านค่ะพี่น้องค่ะก็ถือว่าถ้าได้เข้างวดหนึ่งบ่ต่ำกว่า10งวด มันค่อยสิหลุดเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ
นี่ค่ะ
ไม่ต่ำกว่า
มักตัวได้แม่มักตัวได้นี่
อุ้มเพิ่นคือดีพุ่นเนาะ
64 46
มัก64 นะครับ
ค่ะ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
เพิ่นเหลือโตนสาดแล้วแล้วกูอยู่ผู้เดียว
เนี่ยตัวนี้ นี่ตัวนี้ล่ะ 64นี่ล่ะมักแห้งอีหลีเด้อนี่เด้อ
หามึงเอ้ย โปกโลด ชีวิตกูนี่เนาะ
ว่าสิเอาอยู่
คักแล้วติแม่
เออ
นี่ล่ะ
จ้า
จังไดจังว่าถือลอตเตอรี่มาเลขลางของบ่ได้เอาน้ำเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ย
อ่า ค่ะ
อันไปเบิ่งเอาแต่ลอตเตอรี่เขาเจ้ามาให้ก็เบิ่งแต่เลขท้ายเนาะ
แม่น่าลงตะก่อน
อ่า อ่า
964ว่าซั่น
อ้าว
เอา
โอ้
ไปปู่เอ้ยเดินทางปลอดภัย
โอ้
ลูกก็ค่าเฮ็ดชีพบ่ได้ไปส่ง
964เป็นจังได๋ค่อยไปหยิบเอาลอตเตอรี่นี่
อันเพิ่นถือมาสองข้างได้มือเพิ่นย่างลัดอันลัดหัวมาผู้เฒ่าเนาะใส่เสื้อกระแลงกับผ้าถุงมีเฮานี่ล่ะ
ค่ะ เออเออ
เฒ่าๆเด้ย่างมา
เออ
มึงสิเอาลอตเตอรี่มึงสิเอาเลขล่างว่าซั่นว่าเออเอามาเบิ่งกระดูได้วาจั่งสิ
ค่ะ ค่ะ
อันเอาลอตเตอรี่มาก่อนได้วาจั่งสิเนาะอยากได้ลอตเตอรี่แต่ว่าเห็นแต่สามตัวนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
จนว่าลูกสิว่าเขียนไว้ยามคืนย้านลืม
ให้ว่าฝันยามกลางคืน
ฝันยามมื้อคืนสะเดิดขึ้นดึกๆนั่นน่ะ
โอ้ฝันว่าผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
โอ้ผู้เฒ่ามันก็อยู่ในหันเบิดแล้วเนาะเก้าก็อยู่ในหันแล้วแม่นบ่
ย่างขามหัว มาให้แหม
อืม
จนว่าบ้านตู่บังแอสิพาซื้อเลขงวดนี้เด้อว่าซั่นก็เลยได้มาคิด
อืม ค่ะโอ้
นั่นล่ะ ฝันบัดนี้
เราฝันแต่ตองวดพุ่นเด้เราบอกข่อยเฮ็ดคลิปบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปกันจักเที่ย
โอ้ค่ายากเนาะเจ๊ตู่ก็ค่ายากเด้อค่ะตอนนี้
ค่ายากนำพอบ่ได้นั่น
ต่องวดมาโอ้ยได้เงินอยู่ได้ใช้ย้อนเลขนี่ล่ะบ่แม่นหยังดอก
ค่ะ
ลำพังรับจ้างก็บ่มีดอกงานบ้านเฮาแม่นบ่
ค่ะแม่นๆเดี๋ยวนี้แฮ่งเฮ็ดหยังก็ลำบากมันก็อาศัยแต่ตัวนี้แหละค่ะ
ซื้อแต่เลข บาท นี่แหละ 64
เนี่ยคือว่าลงเบอร์โทรนำนะครับ
เอาเบอร์โทรลงนะเจ๊
64
หาได้โทรหา
เออเบอร์โทรเบอร์โทรเอาเขียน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 พุ่นไปให้
เอาเขียน เขียนให้แน่เอา
เจ๊จุ๋มเขียน
ผู้เขียนตัวหนังสืองามๆ
หาบ่ได้มากก็สิโทรถามฝันตัว
ตัวไหนก่อนครับเบอร์โทร
062
062
ห่วย
อืม
062 406
เห็นได้บัตรนี่โทรหาได้เนาะบัตร
406
4188
4188
หาบ่ได้มา
จ้ะ
เนี่ยฝันไปหมวดอีกก็ได้
นี่ล่ะเด้อเบอร์โทรเด้อ
เจ๊หา คนฝันแม่น คนดวงเฮง
อืม หวกมาทางผีน้ำไปเทียละคางเอาพี่น้อง
แม่หาแม่หา
FC ค่ะใส่ดุลพินิจพิจารณา ผู้ใดอยากจะติดต่อเล่าก็ติดต่อทางเบอร์โทรก็ได้ หรือว่าทางย่ามทางแอดมินบ่ได้ไป ตามให้
อืมก็โทรเอา
แต่ว่าก็สิให้ทีมงานไปตามคือเก่าล่ะ ทีมงานเฮาก็สิไปตามคือเก่าเนาะ
อืม
เอ้ยมันก็มี
อืม
อีหยังแหน่บุ ข่อยย่านข่อยอ่านปีนเผาให้พรพารวยอ่านโลด
<laughs> อ่านแล้วอ่านแล้วเพื่อนเทียเดียว
ข่อยละมักเปลี่ยนเลขให้กับเจ้า
รอบเดียว
ได้แล้วเนาะ
เห็นบ่เลขปูนาคข่อยเปลี่ยน
ครับ
อ่า
ตัวใดก็เจ้มักสุดๆ
6446นี่ล่ะ
มักสุดๆนี่ก็สิเป็นตัวนี้เนาะ
แมน
ผู้ใดบ่มีนอสสามตู้ใส่ก็
มาจำวัด
มาจำวัดซอยกัน <laughs> จำวัดนี่พระสวดมนต์
จำศาลาวัดไว้ว่าติแต่ที่ศาลา
<laughs> จำ
ปวดซี่ท่านแหละ
นี่ล่ะติ
บัวซี่เท่านั้นแล้วติเพิ่นว่า
แม่คือสิดังแท้เนาะคันมันแตกนี่เนาะ
เอ้ยขอให้ออกเด้อปูนาคได้มาบวชในเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่า
64นี่เนาะ
เอารวยๆเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยตาสะเมียนเรื่องสายอีกเหรอ
โอ้
มันสิได้เงินบ่เจ้
สิได้เงินแล้วสิได้เงินแล้ว
ถือเลขได้นี่พี่น้องเออข่อยสิถือเลข
ตัวไหนก็ ตัวไหนของแม่
ตัวใดคุณแม่สิถือตัวใด
ตัวไหน
นั่นล่ะนี่ล่ะ
จ้า เออ
ถือน้ำอันปูนี่ล่ะกับตัวนี้ของเจ้าของน้ำนี่ล่ะ
อ่า ซื้อสองหางนี่เนาะซื้อของปูนาคกับของแม่
แมน
หานี่เนาะ
แมน
ค่ะ
นี่ล่ะมันเลขมันหันขึ้นหันลงได้นี่
ค่ะ
แต่ว่ามัก64นี่ล่ะมักแห้ง
ค่ะมักแห้งก็คือ 64เด้อค่ะพี่น้อง
มักแห้งมักแห้งซื้อเอาจ้า ซื้อเอาเด้อผู้ใดก็ได้
ค่ะอ้าวจังใดก็ขอบคุณแม่หาหลายๆสำหรับแบ่งปันเนาะค่ะ
ถือ จ้าขอบคุณทุกคนค่ะ
แบ่งปันให้ FC เพิ่นได้มีเงินคือกันเนาะค่ะพี่น้องให้รวยไปพร้อมกันรวยยกช่องรวยยกทีมงานเลยค่ะพี่น้อง
แมน ด้วยยกช่อง จ้าปะวันนี้
โอ้เล่านี่ใจดีเนาะเอาขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ